สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนวทางของหวยลาวนะคะ ของงวดวันที่ 14 วันพฤหัสที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ยังคงออกรางวัลเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลื่อนนะคะ ก็ยังคงเป็นการออกรางวัลตามเวลาปกตินะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้ก็จะเป็นชุด สูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นชุด 3 ตัวท้ายนะคะ หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย มีการคำนวณนะคะ จากสูตร 3 สูตรเหมือนเช่นเคย ใครที่ตามชุดนี้อยู่นะคะ ก็สามารถติดตามต่อได้ในงวดนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามา ก็สามารถเริ่มต้นแล้วก็ศึกษาการคำนวณตัวเลขแล้วก็สูตรนะคะที่เราจะลงให้ สำหรับสูตรนะคะ จะเห็นว่าถ้าเกิดใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาหรือว่าเพิ่งติดตามเป็นงวดแรกๆ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนสูตร ก็เนื่องจากว่าสูตรที่แล้วที่ลงให้มันไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสูตรไหนที่มันเข้าเราก็จะหยิบเอาสูตรนั้นมาใช้ต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าเราก็เปลี่ยนสูตรนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันเกิดจากการย้อนหลังนะ ถ้าผิดเราก็เลิกใช้นะคะ แล้วก็ทำการคำนวณขึ้นมาใหม่ อย่างในรอบนี้นะคะ จากสูตรจะมีเลขหมื่นคูณด้วย2นะคะ หลักพันหลักร้อยหลักสิบบวกด้วย3นะคะ บวกกันไปเลยตามสูตรนี้ จนถึงสูตรที่3นะคะ ก็จะ หยุดที่พันคูณ2 ร้อยคูณ5เราก็บวกด้วย5คงที่ เราเริ่มคำนวณนะคะ ตั้งแต่งวดของวันที่ 30 เป็นต้นไป จากผลนะคะ 24301 นี้เลย สูตรแรกนะคะ จะใช้เป็นเลขหลักหมื่นก็คือเลข2นะคะ คูณ2ได้เท่ากับ4แล้วก็บวกด้วยหลักพันเป็นเลข4หลักร้อยเป็นเลข3หลัก10เป็นเลข0บวกด้วย3คงที่4บวก4ได้เท่ากับ8 8บวก3ได้11 11บวกกับ3ได้14สูตรที่2เป็นหลักหมื่นนะคะ เป็น2หลักร้อยคือ3คูณ5ได้15หลักหน่วยเป็นเลข1บวกด้วย9คงที่2บวก5ได้7 7บวก1ได้8 8บวก9ได้17สูตรที่3หลักพันนะคะ4คูณ2ได้เท่ากับ8หลักร้อยคือ3คูณ5เป็น15บวกกับ5คงที่8บวก5ได้เท่ากับ13นะคะ3บวก5ได้เท่ากับ8ชุดนี้นะคะได้แก่ตัวเลข4 7 8นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่4วันที่4นะคะ ออกมาเลข7 8 4นะ ยังไม่ตรง ได้เป็นตัวโต๊ดนะคะ เพราะว่าเราจะทำการปักหลักเนี่ยมักจะเริ่มในงวดก่อนที่ผลจะออกรางวัลก็คืออย่างงวดวันที่ 4 จะยังไม่ใช่เราจะเริ่มปักหลักในงวดของวันที่ 7 นะคะ เดี๋ยวมาดูของวันที่ 4 นะตรงไหมถ้าตรงก็ได้ตามหลักนี้เลย หลักหมื่นนะคะเป็น5คูณ2ได้เท่ากับ 10หลักพันนะคะเป็น 7หลักร้อยก็ 7หลัก10นะคะเป็นเลข 8บวกกับ3คงที่7บวก7เป็น14 4บวกกับ8นะคะได้12 2บวกกับ3ได้5สูตรที่2หลักหมื่นเป็นเลข5หลักร้อยนะคะเป็นเลข7คูณ5เท่ากับ35หลักหน่วยนะคะเป็น4บวกด้วย9 5บวก5เป็น10 10บวก4ได้14นะคะ4บวก9ได้13เริ่มเห็นเค้าโครงนะคะ5 3สูตรที่3นะคะ7 2ได้14 7 5ได้35บวกกับ5 4บวก5ได้9 9บวก5ได้14ชุดนี้ได้แก่ตัวเลข5 3 4นะคะผลของวันที่7ผลของวันที่7ได้แก่ตัวเลข5 3 4เราคำนวณได้ตัวเลขตรงแล้วนะคะก็แสดงว่างวดนี้เข้าตรง2งวดนะเดี๋ยวมาดูงวดวันที่7เลยตรงหรือเปล่า หลักหมื่นเป็น3ค่ะคูณ2ได้6พันเป็นเลข5 105 10เป็นเลข3นะคะบวกกับ3คงที่6บวก5 6บวก5ได้11 11บวกกับ5ได้16 6บวกกับ3ได้9 9บวกกับ3ได้12สูตรที่2นะคะหมื่นเป็นเลข3 105 100เป็น5คูณ5ได้25หลักหน่วยนะคะเป็น4บวกด้วย9 3บวก5ได้8 8บวกกับ4ได้12นะคะ2บวกกับ9ได้เท่ากับ11ตัวสุดท้ายหลักพันเป็น5คูณ2ได้เท่ากับ10หลักร้อยคือ5คูณ5ได้เท่ากับ25บวกกับ5คงที่5บวก5ได้เท่ากับ10เราได้ตัวเลขออกมานะคะเป็นเลข2 210 วันที่ 11 นะคะ ตัวเลขที่ออกก็คือเลข 210 นะ ได้ตัวตรงนะคะ มีตรง 2 งวดนะคะ ก็จะได้แก่งวดของวันที่ 4 ที่คำนวณงวดของวันที่ 7 ก็ได้เลข 534 แล้วก็ของวันที่ 7 นะคะ ได้ 210 ผลของวันที่ 11 ก็คือ 210 ก็แสดงว่าเราได้ตัวเลขชุดตรงนะคะ 2 งวดติดเลย มาดูงวดของวันที่ 11 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 5 คูณ 2 ได้เท่ากับ 10 หลักพันเป็นเลข 2 ร้อยนะคะเป็น 2 แล้วก็ 10 เป็น 1 บวกกับ 3 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 3 ได้ 8 ตัวที่ 2 นะคะ หมื่นเป็น 5 หลักร้อยคือ 2 2 คูณ 5 ได้ 10 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ บวกกับ 9 5 บวก 9 ได้ 14 ตัวสุดท้ายหลักพันเป็น 2 ค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 หลักร้อยเป็น 2 เหมือนกันเลย 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 10 บวกกับ 5 4 บวก 5 ได้เท่ากับ 9 ได้เป็นชุดตัวเลข 849 นะคะ ชุดที่คำนวณจากเลขสูตรชุดนี้ 849 สังเกตไหมว่าหวยลาวหลังๆนะคะ เป็นเลขเบิ้ล 3 งวดติดแล้ว เราหวังว่างวดของวันที่ 14 นะคะ จะไม่เบิ้ลอีกนะ หรือจะไม่มีเลขซ้ำนะคะ เพราะว่าจากการจับสูตรแบบนี้เรามักจะไม่ค่อยจับเลขเบิ้ลให้ คือน้อยมาก ถ้าเกิดสูตรไม่เด่นจริงเราจะไม่จับเบิ้ลให้นะคะ ก็คงหวังว่าไม่มาเบิ้ลแล้วนะ เบิ้ล2งวด 3 งวด 77 55 นะคะ 22 ถ้างวดหน้าจะมา 00 อีกนี่จบกันนะคะ บอกเลยว่าจบกัน 84 นะคะ 89 แล้วก็ 49 ตามนี้นะคะสำหรับเลขแนวทางที่จับจากตัวเลขชุดเดียวนะคะ 849 จับแยกได้ 3 ชุดตามนี้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ